นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งต้องรอเตียงเพื่อเข้ารับการรักษา โดยยังคงพักอยู่ภายในบ้านหรือคอนโด จึงต้องให้ความร่วมมือในเรื่องของการทำความสะอาดที่อยู่อาศัย รวมถึงเสื้อผ้าและสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการร่วมกันป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านหรือคอนโด ผู้ทำความสะอาดต้องป้องกันตนเอง ด้วยการใส่แว่นตาป้องกัน สวมหมวกคลุมผม สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สวมถุงยางผ้า ผ้ากันเปื้อนแบบยางหรือพลาสติก รวมไปถึงรองเท้าบูทโดยการทำความสะอาดนั้นเริ่มต้นจากการทำความสะอาดเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกก่อน แล้วจึงทำการฆ่าเชื้อบริเวณพื้นผิว โดยสารฆ่าเชื้อ ซึ่งมีด้วยกัน 3 ชนิดที่องค์การอนามัยโลกได้แนะนำว่าสามารถกำจัดเชื้อโควิด -19 ได้ นั่นก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาว ซึ่งต้องมีความเข้มข้นอยู่ที่ 0.1% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือว่าน้ำยาซักผ้าสี มีความเข้มข้นอยู่ที่ 0.5% และแอลกอฮอล์ความเข้มข้น 70% ทั้งนี้ต้องเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้มีความเข้มข้นตามที่ระบุดังกล่าว แล้วใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เช็ดถูตามบริเวณที่มีการสัมผัส หรือใช้งานร่วมกันบ่อยๆ เช่นบริเวณลูกบิดประตู โต๊ะเก้าอี้ รีโมทคอนโทรล ราวบันได หากเป็นสิ่งของหรือของใช้ขนาดเล็ก แนะนำให้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์โดยขณะที่ทำความสะอาดให้เปิดประตูหรือหน้าต่างเพื่อเป็นการระบายอากาศ และให้แดดส่องทั่วถึงบ้านหรือว่าคอนโดภายในด้วย นอกจากนี้การล้างภาชนะและอุปกรณ์ให้สะอาดตามหลักสุขาภิบาลอาหารและฆ่าเชื้อโรค สามารถทำได้ 2 วิธี ทั้งการแช่น้ำร้อน 80 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 30 วินาที หรือใช้เครื่องอบที่มีอุณหภูมิ 80-100 องศาเซลเซียส แช่น้ำคลอรีนที่มีความเข้มข้น 100 ppm โดยผสมกับผงปูนคลอรีน 60% จำนวน 1 ช้อนชา ในน้ำ 1 แก้ว ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแล้วรินเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใส ผสมในน้ำสะอาด 20 ลิตร หลังจากนั้นนะคะก็นำไปอบหรือว่าผึ่งให้แห้งก่อนใช้ให้สะอาดแล้วก็จัดเก็บในที่สะอาดที่มีการปกปิดมิดชิดด้วย ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะคะก็สามารถนำไปแช่ในน้ำร้อน 80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 วินาที หรืออาจจะใช้เครื่องอบที่อุณหภูมิ 80-100 องศาเซลเซียส แช่ด้วยโซเดียมไฮโปคลอไรด์โดยใช้โซเดียมไฮโปคลอไรด์ 6% ในอัตราส่วนครึ่งช้อนชาต่อน้ำ 1 ลิตร 1 นาที แล้วล้างน้ำให้สะอาด อบหรือว่าผึ่งให้แห้งก่อนใช้ใส่อาหาร และจัดเก็บในที่สะอาดมีการปกปิดให้มิดชิดด้วย